เดี๋ยวตึ้งเสื้อก่อนนะยังหาไม่เจอค่ะ
แล้วไม่มีอะไรเจอแล้วหรอ
นะพี่นกเปลี่ยนป้าย
เสื้อใช่ไหม
มานาพี่นกเป็นนางแบบลูกค้า
อ่ะเสื้อ
เอาเบอร์เอาพี่นกเป็นเป็นนางแบบลูกค้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บอส
บอสก่อนบอสก่อนบอส
มาแล้ว
บอสเชิญ
เอาคนอื่นก่อนครับสวัสดี
เชิญครับพี่
ไม่พี่เลย
เอาพี่เลยเหรอ
สวัสดีครับบอส
เอาของมา
มาเลยครับบอสจ๋า
เละตึ้งเป๊ะไปหมดของวางไว้ตรงนี้
นี่ปีช่วงไหน
ผมไม่รู้
สวัสดีค่ะ
บอสเชิญค่ะบอส
เดี๋ยวจับ
ตายห่าแล้วโอ้ยว่าไง
ขอ ขอดังขอดังขอดัง
นี่ขอโทษนะของเขิงก็ไม่ค่อยมี
ไม่ได้ค่ะ
ของคุณผู้ชม
บอสจะ
คนดูไม่เป็นไรนั่งกับเจนนี่ดีกว่า
บอส
เมื่อยที่เป็นเลยเฮ้ยทุกคนไม่มีอะไรหรอก
บอส
อยากรู้ว่าที่นี่เขามีอะไร
ไม่แต่ว่า
เลยครับบอส
นั่งเลยเธอ
ไม่เอา
เธอนั่งเธอนั่งข้างบน
บอส
เธอนั่งตรงนี้แล้วเธอทำให้ขายดี
หนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่า
หมอของขวัญเขาขายได้ตั้งสามล้านเนี่ย
เฮ้ย
เล่าเฉยๆเล่าสู่กันฟัง
ยังไม่แค้นเท่าคุณกรรชัยกำเนิดพลอย
ออเดอร์ไหลออเดอร์ไหลจะสี่ล้าน
คุณกรรชัยกำเนิดพลอย
โอ้จะสี่ล้านแล้วครับพี่
คุณกรรชัยกำเนิดพลอย
อ้าวคุณกันเทศสิบเก้าล้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจอผม
พี่หนูอยากร้อยล้านไปกับพี่ได้ไหม
มันต้องเกินร้อยสิ
เออ
แต่ปัญหาคือของมีนิดเดียวไง
อ่ะขึ้นตะกร้าบอสมาก่อน
ก็เลย นับ หรือยังจะเริ่มนับไหม
หนูจะให้บอสสิบนาทีเหมือนกันแต่ขอตะกร้าขึ้นก่อน
อ๋อขอตะกร้าขึ้นก่อนสิบนาทีนะ
อ่า
แล้วถ้ามันยังทุกคน คนดูเท่าไหร่คนละแชร์ก่อน
สี่แสน
สี่แสนคนดูค่ะ
ขอให้คนละแชร์กติกาคือคุณไม่ต้องสนใจว่าซื้ออะไร ขอให้คุณซื้อใจให้หมดเกลี้ยงเลย
เออ
ราคาถูกอยู่แล้วไม่ต้องมานั่งต่อล้อต่อเถียงเสียเวลา
เออ
บอกเลยว่านาทีนี้
เออ
เราต้องการสร้างประวัติศาสตร์
เออ
ตอนนี้น้องขาดเท่าไหร่
ขาดสิบหกล้านค่ะ
สิบหกล้านไม่เอา ตอนนี้ได้แปดสิบสี่ล้าน ขอให้ได้สักโอ้โหแหม
เฮ้ย
ใจใจก็อยากได้สักร้อยร้อยห้าล้านแล้วกันนะ
โอ้
อันนี้ก็อยากชนะไอ้หนุ่มอ่ะ
แต่หนูบอกก่อนว่าถ้าวันนี้ยอดขายทะลุร้อยไปกับพี่อะสิ่งที่เราคุยกันมันจะเกิดขึ้นไหม
เกิด โอเค สัญญา น้องอยากทำอะไรน้องล่างมาเลยนะ พี่จะไม่ปฏิเสธน้องสักคำหนึ่งเงื่อนไขเอาให้ถูกอกถูกใจน้อง
เออ
โอเคนะ พี่เป็นตัวเสริมอย่างเดียว พี่จะไม่ไปวุ่นวายกับ
แล้ววงการค่ายเพลงกับการปักตะกร้าต้องสะเทือน
โอ้ยขนลุก ขนลุกขนลุก
เอ้ย
นี่
นักร้องที่จะต้องขายของเป็นกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเร็วๆนี้
ก็ที่นั่งอยู่นี่ก็นักร้องไม่ใช่
ก็มันเด็กที่ด้อยโอกาส
ทุกคนมีน้ำพริกมีอะไรก็แล้วแต่หนักไปทางของกินนะ มีอย่างละห้าร้อยชิ้นหกร้อยชิ้น เพราะเราไม่ได้เตรียมมาเยอะไง
อ้าวตะกร้า
เข้าใจไหมไม่รู้ว่าโปรการฟ้าผ่า
ตะกร้าแล้วบูมเริ่มจับเวลา
จับเร็วทุกคนกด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 ไม่ต้องสนใจกดอย่างเดียวเลยทุกคนกดไปเลยน้ำพงน้ำพริกไม่ต้องถามราคาเท่าไหร่ ทุกคนทำให้มันโซเอาอย่างเดียว
อ๋อ
เข้าใจไหมสินค้ามันมีอยู่แล้วมากมายไก่กอง
เออ
สินค้ามันโคตรดี
เอ อ
น้ำพริกปลาสลิดนะครับไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดมีอย.
เออ เออ
ศาสนาไหนก็กินได้หมด
ปกติบอสขายเท่าไหร่คะ
นะปกติขายสามร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนเปิดใหม่ๆล่าสุดเลยสองร้อย
ตอนนี้ขึ้นสองห้าเก้า
ก็นี่ไงลดให้เขาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเขาจะเอาสองห้าเก้าก็ให้หมดแล้ว
เอ อ
เร็วๆกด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 เลือกรสชาติได้ทุกอย่างนะครับ
จิ้มตะกร้าครับใส่ตะกร้า
แล้วจิ้มจิ้มจิ้มมีอะไรก็จิ้มไปให้หมดเร็ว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 ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะตัวเลขมันไม่ขึ้นคืออะไร
เออ ยืนยันอยู่ยืนยันอยู่
เร็ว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 
โอ้ย
เร็วๆค่ะทุกคน
เร็ว
เว้ย
จ๋ากด
เร็ว
เอ้
ตะกร้
ย
อย่างฮะ
า
ตะกาเป็นไร
ตะกร้าไม่มี
อ้าว
หยุดก่อนหยุดเวลาหยุดเวลา
เอา หยุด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 
ค่ะ
อะไรวะไปกี่แสนกี่ละเร็วเร็ว
ไหนอะมีพี่แต่ของพี่เขาที่ไม่มีเอ้า
เร็ว เร็ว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 ทุกคนต้องช่วยกัน
ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋า
ทุกคนกดเลยจะชอบอะไรชอบให้แหลกชอบชอบชอบ
ทำให้ขวัญเสีย
เออ
เร็ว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 มีคอลลาเจนของอิงฟ้าอิง
เออ
น้ำพริกราคาดีที่สุด
ฟ้าอยากเจอหนูมาก
พี่ทำไมไม่พามาแล้ว
จริงๆ เที่ยวหน้าพามา กำลังเช็คคิวน้องถ่ายงานอยู่
พี่ชาลอตด้วยนะ
เร็วเร็วเร็วชาลอตชาลอตอยู่บนเตียงตอนนี้ชาลอตเป็นไข้หวัดใหญ่นอนอยู่บน
ชาลอตด้วยนะ
อ๋อไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เตียงโรงพยาบาล ไม่ต้องมาไปใกล้ๆนะทุกคนเร็วเร็วเร็วอันนี้มันขึ้นจริงใช่ไหม
ไม่แต่ว่ามันต้องดีเลย
เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็ว
น้ำพริกอร่อยมาก
น้ำพริกยังไม่หมดเลยอ่ะยังไม่เก้าเก้าเก้าเลย
บ้าน เขาถามว่ามีฮาลาล
ทำไมมันเหลือเยอะจังวะอายคนเขา มีคนซื้อไหมมีคนซื้อไหม
มี มีเยอะมากพี่
เร็วๆทุกคนซื้อไปก่อนนะเก็บไว้ได้หกเดือน
ค่ะบอส
พี่
นะฮะซื้อไปจงซื้อไปแจกซื้อไปกิน
คือ น้ำพุกไปสามเอ้ยน้ำพุกหวานน้ำพริกไปสามพันกระปุกแล้ว
นะ นะ
น้ำพริกไปสามพัน
ขอน้
เฮ้ย
กระปุกแล้วค่ะบอส
ำขอน้ำขอน้ำขวดหนึ่งเร็วๆทุกคน
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำ
น้ำขวดหนึ่งค่ะ
เร็วๆ
สองขวดสองขวด
เฮ้ยสามพันได้ไง
โมจิโมจิเท่าไหร่
โมจิหกสิบเก้าบาท
โมจิ
ร้อยเก้าเก้า
อ๋อร้อยเก้าเก้า
กล่องแล้วเก้าเก้า
สามกล่องเออ
คือสามกล่องโอเคลดให้นิดนึง เร็วๆโมจิโมจิโมจิมังกรทองนะครับของคุณก๊อฟนะฮะที่เป็น
คนสี่แสนห้าแล้วสี่แสน
เร็วๆ
คนสี่แสนห้าแล้วค่ะ
ห้า โอ้โหมึงเร็วๆเอาให้บอสช็อก
เฮ้ยแตะห้าแสน
ค่ะ
ทำได้ไหมชาวแกรนด์ยูนิเวิร์ส
อ่ะ
อ่า
อิงฟ้าชาลอตกชเบล
อ่า ค่ะ
อ่าทุกคนน้องกงน้องกิฟของเขาเนี่ย
อ่า
ทุกคนทำให้ดูว่าห้าแสนทำได้เพียวเพียวมีสี่ตัวเอาให้ได้ห้าแสนฮะ
อ่า อ่า
เร็วเร็วคนดูเท่าไหร่นะ
คนดู
มองไม่เห็นมาตาลาย
สี่แสนห้า
สี่แสนห้าครับบอส
ขออีกห้าหมื่นขอคนละสองแชร์ซื้อของด้วยอย่ามัวแต่แชร์เร็ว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 
ค่ะ
ถ้าตัวเลขมันไม่ขึ้นกูตายตายกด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 
โอเคค่ะกดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะกดกดกดค่ะ
หมดไปแล้วกี่นาที
หมดไปแล้ว
สองนาทีกว่า
สองนาทีกว่าค่ะบอส
ทุกคนทุกคนถ้าอยากให้ผมพาใหม่ไหมถ้าอยากให้มาใหม่
เออ
นะฮะคุณต้องซื้อให้หมด
เออ
นะฮะวันนี้มีอย่างละห้าอันหกอันไปหาเอาเลย
อืม
นะฮะมีมะม่วงฟรีซได้มีของกิน
อืม
ส่วนมากหนักไปทางของกินทั้งหมดเร็ว
อืม
ค่ะ
น้ำพริกอย่าให้พลาดทุกคนต้องกดและชำระ
น้ำพริกร้านแตกแล้ว
ร้านแต่โอ้ช่างมันเถอะไม่ต้องร้านเดียวมันโอ้โห คนเมื่อกี้เขาได้ตั้งสี่ล้านเร็วๆ
พี่วินวิลเลียมมาสวัสดีค่ะ
วินวิลเลียมค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เร็วพี่วิน พี่วินมานี่ก่อนหยุดก่อนเร็ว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 
Come on come on
ทุกคนเร็ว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 ทุกคนอย่า
ทีมทีม
เร็ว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 ทุกคน
พี่วินมาบ้านหนูด้วย
ได้ไหมทุกคนผมจะนับนะเรานับพร้อมกันแล้วทุกคนกดน้ำพริกนะห้า สี่
สามสอง
หนึ่งกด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 ใครกดขอให้รวยทุกคนเลย
สาธุ
สาธุเร็วๆกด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 มีคนกดแถบสีเหลืองเท่าไหร่วะ
แบบสิว่าหาไป
ดูไม่เห็น
คนกำลังกดพร้อมกันเจ็ดหมื่นคน
เจ็ดหมื่นคนครับบอส
เจ็ดหมื่นออเดอร์หรือเจ็ดหมื่นคน
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนกำลังดูตะกร้า
เร็วเร็วอย่ามัวแต่ดูดูทำไม
ดูทำไม
ดูทำไมมีอะไรก็ซื้อไปก่อนเธอพรุ่งนี้อยากเป็นข่าวอ่ะเอออยากเป็นข่าวเร็วเอาให้มันแบบปังๆหน่อยทำอะไรมันไม่เคย drop นะ
ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ได้ไหมครับ
จะเป็นจะเป็นโรคประสาทตายเหลืออีกหกนาที ทุกคนเร็วๆประวัติศาสตร์ว่า
ห้านาทีสุดท้าย
หกนาที
ไม่ถ้าถึงห้านาทีสุดท้ายถ้า
มึงหยุดเวลาแป๊บนึง
ผมอยากเห็นน้ำพริกเนี่ยที่ขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วเนี่ยในไลฟ์นี้ในวันนี้นะครับ
เออมีอยู่ไม่เยอะหรอกจะหมดละ
ผมแบบ
เออ
พี่ณวัฒน์คือไอดอลที่สุดของผมเลยในเรื่องธุรกิจ
หนูหยุดเวลา
ผมอยากขอต่อราคาไอดอลผมสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ต่อตอนนี้แล้วคนซื้อไปคนซื้อไปแล้วจะดุไหม
ไม่ดุ
ไม่ดุเหรอ
ได้
หนูหยุดเวลาไว้แล้ว
ลดไปอีกยี่สิบบาทต่อกระป๋องนะไม่ไหวแล้วเหลือสองห้าเก้าใช่ไหมเหลือเท่าไหร่
เหลือสองสามเก้า
บอสขาบอสบอส
เธอสองสามเก้าปลาสลิดนะเว้ยเออไม่ใช่ปลาต้องโกนะฮะแล้วปลาสลิดแล้วไม่มีผงชูรสแล้วทั้งกระป๋องเป็นปลาสลิดแล้วมีออยงออยทุกอย่างหน้าฝาอลูมิเนียมทุกอย่างเรียบร้อยสลัดน้ำมันออกหมดไปเริ่มจับไป
จับไปแล้วค่ะ
กดห้าสี่สามสองหนึ่งกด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 
คนใจดีเดี๋ยวรอราคา
เร็ว
ทุกคนจ๋าเร็วๆเลย
ตัวแรกไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนอยาก
ก็รอราคาอยู่รอสองสามเก้าอยู่เดี๋ยว
บอสบอสอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองค่ะบอสบอสค่ะ
ไม่รักกันแล้วเหรอ
บอสบอส
ผมไม่ใช่บอส
ทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนจ๋ากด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 
มิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สช่วยเราไม่ได้เลย
ช่วยหน่อยค่ะช่วย
ช่วยบอสไม่ได้เลยเหรอ
รีบเลยค่ะรีบกดเลย
รักษาหน้าไว้เร็วๆกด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 เอางี้ใครรักเจนนี่ขอคนละหนึ่งกระป๋องตอนนี้ทำให้เห็นสิว่ารักแถบสีเหลืองขึ้นเท่าไหร่คอยดูหน่อยเพราะมองไม่เห็น
ได้
กดกดกด
ร้อยคน
สองพันขอหนึ่งหมื่นได้ไหมพร้อมๆกันห้า
หมื่นคน
หกหมื่น
หกหมื่นมาดูอะไรอ่ะมาดูมาดูของแต่ไม่ซื้อเดี๋ยวตีกันเลยเร็ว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 กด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 
แล้ว
เร็วทุกคนมันช้ามาก
ราคามาแล้วสองสามเก้ามาแล้ว
เร็วราคามาแล้วทุกคนไปชำระ
ชำระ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 กดให้บอสค่ะกดให้บอสค่ะพวกเรากินกันทุกวันค่ะ
สองสามเก้ามาแล้วสองสามเก้า
สองสามเก้ามาแล้วจ้า
ทุกคนถ้าสองสามเก้ามานะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย
จ้ะ
มีอะไรก็ซื้อไปเลย
จ้ะ
ซื้อไปทุกรสชาติห้าสี่สามสองกดครับ
กด
กดเร็วๆทุกคน
กดจ้ะ
ทุกคนเอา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 ให้เขาดูหน่อยยั่วยวนเขานิดนึงทุกคนมันยังห่างไกลมากเลยอะเธอ ทุกคนเร็วๆอย่าให้อายนะให้ครบหนึ่งร้อยเร็วๆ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 แปดหกแล้วเร็วทุกคนเร็วๆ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 ทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เลยนะคะ
ทุกคนกดหน่อยช่วยหน่อยช่วยกัน
เออ
เอาเถอะ
มึง
วันหลังมาด่าทีหลังแล้วมาขอยืมยืมเงินได้ไม่ว่ากันแต่วันนี้ขออย่าเสียหน้าเร็วเร็วเร็วมายืมเงินวันหลังที่บ้านมีเงินเยอะเร็วๆให้ยืมเร็วๆกดไปก่อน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 
กดไปก่อน
ทุกคนนานมากแล้วอย่าปล่อยให้กรรชัยกำเนิดพลอยลอยตัวเร็วเร็วเป้าหมายเราคือกรรชัยเร็ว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 ทุกคนสองร้อยสามสิบเก้าบาททุกคนไม่มีเสียงพูดสิ
สองสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะตอนนี้บอสไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนวันนี้จัดที่ไหนเจนนี่ที่เดียวอย่าทำให้บอสขายขี้หน้าอย่าทำให้บอสขายขี้หน้าอย่าทำให้บอสขายขี้หน้า
โอ๊ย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 
กดกด
กูไม่อยาก
อาเจนนี่บอกให้กดหน่อยดิ
ทุกคนช่วยกดบอสหน่อยนะคะกูเอา energy ไหนมาสู้เนี่ยฮะ
กดเลยนะตอนนี้กดให้บอสเลยครับกดค่ะทุกคนอยากกดให้บอสตอนนี้เลยค่ะกดให้บอสตอนนี้นะคะ
มันจะร้อยมันยังห่างไกลมากเลย
ใช่ครับมันจะร้อยแล้วมันจะห่างไกล
อย่าทำให้บอสขายขี้นะ
อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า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 
อย่าทำให้บอสปวดขี้
เร็วตรงไหนทุกคนทำไมมันไม่พ้นหลักเจ็ดนาทีเร็วๆเข้า
เมื่อกี้
เร็ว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 ให้เขาให้
คนแล้วผมขอราคา
ให้ถึงเก้าสิบ แปดเจ็ดเร็ว
ถ้าบอสไม่ถึงร้อยล้านอะมีมีแบบว่าวีนอะ
โอ้เร็ว
ขอเลย
story สีส้ม
ทุกคนเหลือสามนาที
ทุกคนจ๋าเหลือ
ถ้าคืนนี้ไม่ถึงร้อยล้านนะแกกลับไปไลฟ์จนถึงตีห้า
มันไม่มีเวลาพรุ่งนี้จะมีประกวดชุดประจำชาติเร็ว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 
กดกดกด
เร็ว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 
กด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 
ทุกคนเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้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 
นี้ แปดแล้วครับแปดแปดแล้ว
แปดแปดแล้วมันห่างเหลือเกินแล้วทุกคน
นี่น้ำพริกขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับอันนี้ต่อให้แล้ว
เร็ว
เหลือสองร้อยสามสิบเก้าบาท
เร็วเอาไปเอาไปก่อนเอาไปเถอะเอาไปเถอะมีหมดทุกรสชาติกินได้เลย
เอา
เอาข้าวมา
กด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 
ได้ไหมมา
อันนี้กินเปล่าๆได้เลยหนังไก่กรอบ
เวลา
เร็ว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 
ถ้าบอสอยากชนะต้องลดอะไรให้อีกตัวหนึ่งเร็ว
มาอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรมีเฮ้ยสินค้าอะไรมีอะไรอีกที่มัน
มีโมจิครับ
โมจิ
ไม่แล้วน้ำพริกร้อยเก้าเก้าไม่ได้หรอ
โอ้ตอนแรกกูตายหา
ไม่แต่บอสชนะพี่หนุ่มนะ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้
ของเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวดูของกันดิเออมีเดี๋ยวมีสามกระป๋องไม่รู้จะลดทำไม ทุกคนทุกคนเราเรารีบกดไปก่อน
นี่คนเขารวมคนเขารวมใจกันร้อยเก้าเก้าอ่ะ
ถ้าร้อยเก้าที่ชนะเลยนะ
ชนะพี่หนุ่มกันชัย
อ่ะร้อยเก้าสิบเก้าขอเวลา
โอ้โห
นมเงินอะหาเมื่อไหร่ก็หาได้
อ่า
แต่ชัยชนะเหนือแกเนี่ยมันยากมาก
เอ อ
เอาดิ
พี่หนุ่มเขายอมลดแบบว่าจากสามพันนะพี่
เฮ้ย
จะนัดเจอเมาส์กันอยู่พอดีอาทิตย์
ว่า
เอ
นี้
คืนนี้
อ
คืนนี้เวลานอนกูต้องตั้งกล้องเพราะน่าจะนอนแล้วแบบกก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 
เออ เร็วๆรอสองนาทีเปลี่ยนราคาเปลี่ยนราคาทุกคนช่วง
ว้าวเลย เก้า
เออ
รอนี่ไปซื้ออย่างอื่นรอก่อนไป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 กดสิมันจะช้าทำไมเร็วๆแปด
เออไป ไอ้ทุกเวลามีค่า
มันหยุดนิ่งเลยเร็วๆเร็วๆอย่างอื่นมันถูกมากอยู่แล้ว
ทุกเวลามีค่าระหว่างรอน้ำพริกก็ไปซื้ออย่างอื่น ไปซื้ออย่างอื่นก่อนมาม่วงโมจิไปซื้อให้หมด
โมจิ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 ปักโมจิหน่อยดิ
เออ โมจิเออปักเลย
ปักโมจิรอก่อนจะนับไหมนับเลยก็ได้หรือไงรอก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้รอร้อยเก้าเก้าก่อน
มารอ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 อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผิดกติกาครับเดี๋ยวผิดกติกาครับ เร็ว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 
น้ำพริกร้อยเก้าเก้ามาแล้วน้ำพริกมาแล้วร้อยเก้าเก้า
เอาเอาน้ำพริกขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนจ๋าตอนนี้เหลืออีกแค่สองนาทียี่สิบสามวินาทีสุดท้ายกับน้ำพริกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอลไม่เคยลดที่ไหนมาก่อนอย่าทำให้บอลหายขี้หน้า
แล้ว
อย่าทำให้บอลกับขี้หน้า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 
อย่าทำให้บอลหายขี้หน้าอย่าทำให้บอลหายขี้หน้าอย่าทำให้บอลหายขี้หน้า กด กด
เดี๋ยวใครใครเป็นคนชวนกันมาบอกว่าฉันจะ
ค่ะ
support บอสรับรองบอสต้องไม่อายใครแล้วดูที่อายคนกันทั้งโลก
เออ
คืออะไร
ทุกคน
คืออะไรไปเลย
ก็
เนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
บอสก็แค่พี่หนุ่มกรรชัยคนเดียวบอสยอมไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวชาวมิสแกรนด์เนี่ยดูสิแล้วตอนแรกก็ไม่ขยับทุกคนไปกดก่อนห้าสี่สามกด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 
ค่ะสามสองกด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 
ทุกคนไปกดน้ำพริกให้หมดเร็วร้อยเก้าสิบเก้ากดให้หมดกดให้หมดกดให้หมด
ค่ะ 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 ค่ะ
กดให้หมด
ค่ะ
ตายห่าแล้วราคานี้ไม่รู้จะ
โอ้
ซื้อไปขายต่อก็ได้เร็วเร็ว
ย
ทุกคน
เร็ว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 
ทุกคนจ๋า
อันนี้มันคือมันตายใช่ไหมหรือยังไง
จะมาแล้วมาแล้วกลับไปสิบเก้าล้านแล้ว
เร็วเร็วทุกคนเร็ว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 
โอ้ย กูจะทำยังไงกับบอสดีเนี่ย
เร็ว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  ทุกคนทุกคนเร็ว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 
ร้อยเก้าเก้าทุกคนเร็ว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 
ทุกคนจ๋ากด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 ค่ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะอย่าทำให้บอสอาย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 
เร็ว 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 เร็ว
เร็ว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 
อย่าทำให้บอสอาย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 
เร็ว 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 โอ๊ย อีนี่ก็ เยอะจังเร็วเร็วเอาแบตใส่ไปกี่ก้อนวะเร็ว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 ทุกคนทุกคนเร็วเร็วราคานี้ไม่มีแล้วชาตินี้และซื้อที่บ้านเจนนี่
เฮ้ย อ่า
มันสำคัญตรงนี้อร่อยมากทุกคน
อ่า
เร็ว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 ทุกคนจะได้ถึงแล้วเร็วเร็วเร็วจะต่อเวลาไหมเร็วหนึ่งนาทีเร็วเร็วหนึ่งเวลาหนึ่งนาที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 เร็ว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 ทุกคนเอาเร็วเร็วอีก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 แปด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 เท่าไหร่วะอีกแปดแสนแล้วเฮ้ยไม่ได้อีกแปดล้านโอ้โหเยอะมาก ทุกคนแปดล้านได้ไหมขอยืมก่อนกู้ก่อนเร็วเร็วเร็วกู้ก่อนเร็วอีกแปดล้านทุกคนทุกคนเร็ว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 อีกอีกเจ็ดล้านห้าทุกคน
อร่อยมากเลยรสนี้
อีกเจ็ดล้านห้าอีกเจ็ดล้านห้าป้อนเมียมาดิเร็วเร็วอีกเจ็ดล้านห้า
ไม่ใช่ แล้วมึงดูทีมเวิร์กนะ
อีกเจ็ดล้านห้า
ผัวกูก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ก็ต้องเอา
อีก อีกเจ็ดล้านห้า ทุกคนทุกคนอีกเจ็ดอีกหกล้านห้า
ค่ะ
เร็วอีกหกล้านห้าทุกคนอีกหกล้านห้า
ค่ะบอส
อีกหกอีกเร็ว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 อีกเจ็ดล้านทุกนับผิดแล้วเวียนหัวอีกเจ็ดล้านอีกเจ็ดล้านอีกเจ็ดล้านนะขอนะ
ค่ะบอส
ขอขอขอเถอะแกแกนาฬิกาเอาไปซ่อมก่อนไป
เออ
เอาแบตหมดแบตหมดแบตหมดแล้วแล้วแบตหมด
แบตหมดค่ะแบตหมด
เร็วเร็วเร็วเเร็ว
โอ้
ตอนนี้แบตหมดแล้วค่ะ
ทุกคนเร็ว
แบตหมดค่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหกโอ้ยหกล้านห้าหกล้านห้าหกล้านห้าทุกคนหกล้านห้า ช่วยหน้านวัดนิดนึงเถอะ เร็ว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 ทุกคนกดกดกดเอ้ยปักหมุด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 ที่หมุดไม่ปักอีกแล้ว ร้อยเก้าเก้าทุกคน
นี่หนูไม่เคยเห็นหนูไม่เคยเห็นผัวหนูกินน้ำพริกไปขนาดนี้
กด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 ก็มันใช้พลังงานเยอะขนาดนี้หิวตายทำแต่งานกดเร็ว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 เหลืออีกนิดเดียวทุกคนเหลือหกล้านนะหกล้านหกล้านน้ำพริกเหลือกี่ขวดเหลือกี่กระป๋อง เร็วเร็วทุกคนใครซื้อน้ำพริกตอนนี้นะนอกจากว่าได้ของดีได้ของถูกซื้อในบ้านเจนนี่แล้วนะขอให้ทุกคนเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ยกินแล้วทำให้ชีวิตน่ะดีขึ้นทุกคน ร่ำรวยทุกคน เชนธนาจะกินก็ซื้อเร็วกดสิ หาอะไรล่ะกินดิ กดกดกดไปขายต่อแล้วกดกดเยอะเออแต่ยีเมียเนี่ยกดเลยเนี่ยลองมิดแกนปีสองพันสิบสามเด็กเก่าผมผมเซ็งให้เขา กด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 ทุกคนเร็วๆ
ถ้ายอดเก้าสิบห้าล้านเราจะเขาดาวให้บอสสองนาทีสุดท้ายนะ
เออเร็วๆทุกคนทุกคนเก้าสิบห้าล้านแล้วเหลือสองนาทีนะ
กดสิครับผมกินจนท้องจะแตกอยู่แล้ว
กูเหนื่อยมากเลย เออทุกคนเร็วๆเหลือเท่าไหร่น้ำพริกทำไมตำเยอะจังเลย ทุกคนเร็วๆช่วยหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็ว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 อีกสามแสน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 เร็ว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 อีกสามแสนทุกคนอีกสามแสน
โมจิลดได้ไหมพี่ลูกค้าถาม
ลดไปเท่าไหร่ก็ลด
ผมไม่ยอมนะต้องร้อยล้านนะไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมโมจิ
สามกล่องแล้วเก้าเก้าครับ
เอาลดอีก
เท่าไหร่ครับ
เอาไปลดไปอีกกล่องละสิบบาทเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่วะร้อยเก้าเก้าฮะ
ร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ยร้อยห้าสิบ
ขอสามกล่องร้อยห้าสิบบาททำได้ไหมครับ
อ่ะได้เอาละ เฮ้ย ร้อยร้อยห้าห้าเลขสวย ร้อยห้าห้า มาต่อเราต้องเอาให้หมดนะเร็ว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  เร็วจะจะเร็วทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวเขาจับเวลาสองนาทีสุดท้ายแล้วเร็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 ว
เก้าห้าแล้วเก้าห้าแล้ว
เก้าห้าแล้วครับบอส
ที่นี่ทุกอย่างมีความยุติธรรมจับเวลาจริงจังหมดเลย นะทุกอย่างเป๊ะหมดเลยเร็ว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 ทุกคนเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเราจะไปร้อยล้านพร้อมกันเร็วทุกคนใครเห็นร้อยล้านจากมือผมเนี่ยทุกคนนั้นจะร่ำรวยยิ่งขึ้น เร็วทุกคนเตรียมยกมือไหว้พร้อมกันเลย เร็วเร็วทุกคนทุกคนทุกคนเร็ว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 ใครเห็นร้อยล้านเร็ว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 อีกสามล้านห้าเองทุกคนอีกสี่ล้านห้าจะจบแล้วเร็วโมจิจะมาแล้วเร็วรอปะ ปักหมุด ปักหมุดปักหมุด
ปักแล้วปักแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
ยังยัง
น้ำพริกยังไม่หมดน้ำพริกไปก่อนเร็วน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกบูมใจเย็นๆเอาแบตเตอรี่ออกก่อนเร็ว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 
ได้ครับบอส ได้ครับบอส
เอ้ยทุกคนเร็ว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 
ที่มือหนูได้แหละครับบอส
ทุกคนเร็วเร็วเหลืออีกสี่ล้านอีกสี่ล้านอีกสี่ล้านทุกคน
ช่วยกดกันทุกคนช่วยกดที่
ห้าสี่สามสองหนึ่งเร็วกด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 ทุกคนเอาเนี่ยเอาให้หมดก่อนเร็วเร็วมันถูกเหมือนได้เปล่าแล้ว
มาแล้วครับ
เอาเร็วเร็วโมจิ
ไหนโมจิ
อ่ะ
ของไม่พามา
มาไม่มาเออไม่ไม่ไม่คิดขายอ่ะทุกคนโมจิมังกรทอง
โมจิ อีบูมจับเวลา
เร็วจับเร็ว
สองนาทีให้บอส
เร็ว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 ทุกคน ทุกคนโมจิเร็ว
ให้บอสหนึ่งนาที
พลังโมจิ พลังโมจิ พลังโมจิเร็วๆทุกคนพลังโมจิ
พลังโมจิ
โมจิมังกรทองของพี่ก๊อฟพี่ต๋ำพีดีนครเอ่อนครสวรรค์
พี่นครศรีอยู่ตรงนี้
นครศรีอยู่ตรงนี้ และเขาเป็นคนอ่านข่าวไทยรัฐเร็วทุกคนเขาทำของอร่อยกดสิเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปเงียบอะเร็วทุกคนไงเอากดสิกดเร็วๆเหลือสี่
กดเลยค่ะ
เหลือสี่ล้านเร็วเหลือสี่ล้านเร็วๆทุกคนกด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 
อ่ะ
เร็วเอาโมจิมาปักหมุดมายัง
ผม ผมมีวิธี
อืมโมจิมาแล้วปักหมุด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 โมจิเร็วเร็ว
รีบพูด
ถือถือ
อันนี้อีกสามล้านอีกสามล้าน
ไม่
อีกสามล้าน
แป๊บเดียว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 เอาโมจิก่อนปักโมจิก่อน
ปักแล้วปักแล้ว
น้ำ
ปักแล้ว
น้ำหอม
ปักโมจิก่อนปัก
ปักแล้ว
นั่นโมจิเหรอ
โอ้ยกำลังปักโอ้ย วอด
น้ำน้ำหอมพี่ตะวันมีสต็อกเท่าไหร่ครับ
น้ำหอมโอ้ยมีไม่เยอะหรอกนิดหน่อย
เท่าไหร่
เดี๋ยวเอาโมจิจะหมดแล้วเร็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 ว
โมจินี่แหละไป
ตัวแดงมันเร็ว
บอสจะเป็นลมแล้วมึงเรียก ambulance
ร้านค่ะ
พี่เชนโทร ambulance ให้หน่อยค่ะ
โมจิกับน้ำพริกเนี่ยต่ำกว่าทุนแล้วหักคอมมิชชั่นให้ TikTok ก็เจ๊งแล้ว เอาไปเถอะเอาไปเถอะรีบๆเอาไปเลยรีบๆเอาไปเลยเร็ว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 
น้ำหอมมีถึงสามหมื่นขวดไหม
ไม่ถึง มีพันเดียวเองไงหมื่นเดียว เอาไหม
โมจิเนี่ย
น้ำเท่าไหร่แจก แจกน้ำหอม
อ่ะมึงหยุดเวลาก็
แจกน้ำหอมเอางี้
ไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
ไม่ขวดเราเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้เอาไปให้หมดเกลี้ยงเลย
อ่า
เออ
แต่ต้องซื้อออเดอร์อะไรเยอะๆขวดนะ
เออ
เอาไปร้อยสิบเอ็ดบาทกลับบ้าน
โอ้ย
มาจากฝรั่งเศสนะ
แล้วการเป็นเลขา
เร็ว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 
ถ้ากูเป็นเลขาพี่นวัดกูลาออกอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้เงินเดือนเยอะ
ร้อยสิบเอ็ดบาททุกคนน้ำหอม
เดี๋ยวกดมีมาฉีด
เอามีมาฉีดครับมีมาฉีดครับมีมาฉีด
ไม่ที่มันที่มีมาฉีด
แกยอมไม่ได้เลยเหรอวะ
มันอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
พี่หนุ่มคนเดียวอ่ะบอสยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มมึงไม่ยอมหรอกคอยดูสิ
แล้วปกติแล้วพี่ว่า
นี่เงินน่ะมีเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
บอลล่ะ
เงินไม่ได้เงินไม่ได้เดือดร้อน อ้าว
บอส
อันนี้อันนี้กลิ่นกู๊ดเวย์ใช่ไหมวะ ใช่อันนี้กู๊ดเวย์สำหรับผู้ชาย
เลยครับบอส
โอ้โห หอมมากเลยบอส
ถือ
บอสถือข้าว
ถือ
ครับบอส
แล้วก็มีลีโอ ลีโอจะบอกให้ เป็นกลิ่นบราซิลมากเลยลีโอเดจาเนโร
สุดยอดครับบอสหนูชอบมากค่ะ
สุดๆ
หอมมาก
ราคามา
หนูใช้ทุกวันครับบอส
แล้ว
โอ้โห
มาค่ะหนึ่งร้อย
หอมมาก
บาท
ร้อยสิบเอ็ดบาทมาแล้วค่ะ
มาแล้วปักหมุดเลย อันเนี้ยถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
ครับ
โอเค
เชิญ
งั้นเราจะถอยเวลาต่อแล้วนะคะ
ถ้าถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เชิญไปรับยา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อราคามาแล้วนะหมอ
ร้อยสิบเอ็ดบาทมึงจะขายทำไม บ้าบอกว่านี่ก็บ้าต่อ แล้วตอนตอนตอนจบใครรับผิดชอบ
ผมจะต่อร้อย
เร็วเร็ว
ผมต่อร้อยสามสิบ
เอาเร็วเร็ว ย้ายบอสขายที่หน้าย้ายบอสขายที่หน้า
เร็วเร็วเร็ว
ขายที่หน้าก
ดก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 ดโอ้ยเก้าสิบเจ็ดแล้วเร็วเร็ว
น้ำหอมเลือกกินได้ครับมีหลายกลิ่นครับน้ำหอมเลือกไปเลยครับร้อยสิบเอ็ดบาท
ร้อยสิบเอ็ดบาททุกกลิ่น ทุกคนซื้อทุกกลิ่น เชื่อผมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
พี่นวัด
ลีโอ
มัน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 ช้าครับพี่
ลีโอพอแล้ว
ปล่อยแกเถอะ
เออ
กูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เร็ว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 กดกดกดเหลือหนึ่งนาที
พี่ครับมันมัน
เหลือหนึ่งนาทีกว่าเร็ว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 
มันยังไม่สะใจอ่ะ
เร็ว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 หอมมากหอมจริงหอมจังหอมจริงหอมจังเร็วเร็ว
หอมจริงหอมจังค่ะทุกคนจ๋ารีบกดตะกร้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ใช้จริง ๆ มีอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
เขาจะรู้ตัว
สุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
เขาจะรู้ตัวไหมว่าบริษัทเขามูลค่าเป็นแสนล้านนะ
ทันไหมเนี่ยดูก่อนสิทันไหมตายฮะ
ล้านเดียว
ล้านแปดทุกคน เอาดินะถ้าไม่ช่วยผมนะ จะเลิกทำนางงามเลย
อ่ะหนูซื้อต่อนะ
ไปอ่ะ กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เรารออยู่
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ธุรกิจ
เอาฮาเอามันกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
อ่ะทุกคนไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้วเกเรื่องทำนางงามเดี๋ยวเราทำเอง
เร็ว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 ทำไมอะแค่เร็วเร็วทุกคน มันจะไม่ทันแล้วทุกคนคนละสี่กลิ่นเลยกลิ่นนี้ผมทำจากเมืองนอกหมดเลย
อ่ะผมถามคำเดียว
ฝรั่งเศส
วิตามินซี
ต้องถามแล้ว
เร็วไม่ต้องถามแล้วเร็วเร็ว
คุณจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ว่าจะเป็นลมแล้ว
ยังเร็ว
ร้อยล้านแล้วเหรอ
ยังยังยังขาดเจ็ดแสน
เราจะเขาดาวหนึ่งร้อยล้านกับบอสค่ะ
แล้วทุกคนเร็วๆดี เร็วมันถูกมากซื้อไปเถอะ ซื้อเถอะซื้อเถอะ ซื้อ เร็วเร็วเขาเกินเวลามันจะเป็นยังไงแล้วเร็วซื้อ เร็วเอา
นับแต่หลังเขาดาวเขาดาวสิบ
เร็วเร็ว
หก ห้า
เร็ว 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 เร็วโอ้โห โอ้ย โอ้ยขอบคุณที่เกินแหลกลาน
เออมึงกูกลัวพี่ณวัฒน์อ่ะ พี่วินขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เย้พี่วินขอบคุณขอบคุณขอบคุณยิวขอบคุณ
พี่หนูกลัวพี่หนูกลัวพี่ตายมากเลยอะ
คนดูเท่าไหร่
สี่แสนแปดค่ะ
บอกแล้วให้คนดูห้าแสนก็ไม่เชื่อ เฮ้ยเร็วๆใครกดรับไปชำระเร็วหนึ่งนาทีสุดท้ายบอกเขาอีกหนึ่งนาทีไปเสียเขาอีกโอเค
ทั้งหมด
จบแล้วเอามามาคุณต้องเช็คอินละ
มาค่ะ
มาขอถ่ายสวยๆนิดนึงทุกคนดูซิ มันเป็นประจักษ์พยานนะเนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะบุญไม่ใช่เพราะความสามารถนะเป็นเพราะบุญวาสนามาร่วมกันเย้
อ่าครับ
มาโอ้โห ช่ำๆเลยนะ มองไม่เห็นแล้วตรงนี้แคบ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  เฮ้ยเหนื่อยทั้งหมดเท่าไหร่ ชนะหนุ่มไหมปัญหาคือ
ใครมียาดมมาไหม
เกือบไม่ไม่ตอนที่บอสบอกว่าจะเลิกทำนางงามแล้วตอนนี้มิสยูนิเวิร์สที่มารออยู่ในประเทศไทยตกใจกันทั้งประเทศเลยนะคือบินกันมาหมดแล้ว
ขอบคุณนะที่ดันที่เกือบหนึ่งเกือบหนึ่งดันกันขึ้นมาถึงห้าแสน
เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ
บอสจ่ายหนูเยอะสุดเลย
ไม่มีปัญหาแต่ว่าชนะหนุ่มไหมไม่สนใจเรื่องหนุ่มหนุ่มกี่บ้าน
หกหมื่น
ว้าว
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นหก
พันโอ้
เจ็ด
แล้วแล้วแล้วหนุ่มได้ยอดเงินได้ได้ยอดเงินรวมเท่าไหร่ไม่ได้สนใจหรอก
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าล้านของเราอะไม่ได้ว่ะ
ของบอส ยี่สิบแล้ว
ไม่ได้อะ มันพอดีกันเลยอะ
อ่าบอสจ่ายเจนนี่สามล้านแปดแสนค่ะ
เอามือถือมา โอนเลยไหม
โอนเลย
เอาแน่นอนสิ
โอนตอนนี้
เอามือถือพี่มาโยนมา
ไม่ต้องลดบวกแวดด้วย
อ๋อ
ไม่รู้ลืมลืมไปจะให้โอนจะให้โอนก็โอนเลย
เห็นทำงานขนาดนี้นะครับเกมมูลค่าภาษาแกเป็นแสนล้านนะครับ
พี่การคิดยังไงอะ
ลูกน้องนี่เก่งจังทุกคนในขณะที่ผมกำลังจะโอนนะ
บอกมา
ไปทุกคนไปโอนเงินให้ผมเพิ่มอีกหน่อย โอเคไปโอน
ระหว่างแกรับโอนตังสามล้านแปดให้เรานะครับกดยืนยันออเดอร์ให้เราหน่อยครับทุกคน
เอายอดเราไม่ถึงอ่ะอุ้ยไม่เอาชนะแพ้หนุ่มอ่ะเซ็งที่เป็นแน่ใจเหรอนะผิดป่ะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันไหล
เออมันไหลมา
แต่ว่าในระหว่างที่บอสไหลพี่หนุ่มก็ไหลไปแล้วเหมือนกัน
เออโอ้ยใจหาย แม่งเลยเกิดมาทำไมมีเราต้องมีมันนะ โอนเงิน
เออโอน
ไม่เกี่ยวสบายสบายใจก็ไม่ได้
โอนเงิน
เอาเลขบัญชีได้หมด
บอสเท่าไหร่บอสสามล้านแปดครับ
ไม่เยอะไม่เยอะมีเงินอยู่ไม่เยอะ
บอสสามล้านแปดครับ
เจนนี่โอเค
โอ้โคตรเดือดเดือดมาก
เอาได้หมด
เอ
เดือดมากแบบโอ้โห
ต้องไปจิ้มเลขที่บัญชีเองครับเป็นความลับฮะ จิ้มธนาคารให้ด้วยนะฮะ
เราเรา
เร็ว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 
พี่มีเงินเป็นหมื่นล้านเลยเหรอ
ไม่ถึงอันนี้มาใช้เล่นกด เอ ที เอ็ม
อันนี้บอกแวดเรียบร้อยนะพี่
บอกแหวนลบสามเรียบร้อย
คุณตังในบัญชีพี่บอส
อ่าโอเคไม่ถึงแล้วพอดีเลยเดี๋ยวให้หมดตัวละเสียบสิบเก้าพอดีเมียเนี้ย
เออได้เอาสามสิบเก้าถ้วน
เอ
ไม่น่าเชื่อตังในบัญชี
อ เร็วๆทุกคน
แปดพันกว่าล้าน
โนเดี๋ยวก็ผมอยู่กับบริษัทหมดมันต้องเก็บไว้ที่อื่นบางสีอันนี้อันนี้ไม่กด เอ ที เอ็ม กินเร็ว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 มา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 เร็ว
โอ้โหแล้วแม่งโอนได้แค่สองล้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
โอเค
นะมันมันบังคับแน่เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยได้สิ
ไม่เป็นไรครับ
มันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้ไม่ได้ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
โอนโอนได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับพี่มัด
ไม่ไม่ได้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 
โอ้โหสองล้านเลยนะ
ต้องเปลี่ยนวงเงินต้องเปลี่ยนวงเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนวงเงิน
โอเค
เอาไปสองล้านก่อนตอนแรกนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่าแป๊บนึง
ผมเอาเอาเอาเป็นเปลี่ยนเป็นเอ่อลิขสิทธิ์นางงามก็ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเถอะจึงมันต้องให้ดูหน้าอีกโอ้ย
อ่ะ ขอขอสินค้า
อ่ะสินค้าต่อไปเดี๋ยวจัดการโอนให้
พี่นกไหม
ผมครับ
มามามาขอบคุณครับ
สุดยอดเลย
อยู่ทางนี้
เสื้อเสื้อ
เสื้อ
เดี๋ยวจะโอนเสร็จก่อน
เอา เสื้อพี่นกเชิญค่ะแบรนด์เสื้อแบรนด์เสื้อลูกค้ารออยู่
มามามา
ดูปีกูยัง
อันนี้อันนี้
เลี้ยงหลานแล้วขายของแล้วมาเป็นนางแบบให้อีก
โทรศัพท์
มา
นี่อยู่นี่น้อง
คุณพี่นวัดได้ยี่สิบล้านนะครับเมื่อกี้ชนะ
อ่ะ
พี่หนิงกับพี่ธัญญา
บ้าไป